คลิปนี้เราจะคัด 50 คำคมของผู้ที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมาเล่าให้คุณได้ฟัง ไม่แน่ว่าคำพูดบางคำอาจจะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล 1. จงกระหายและทำตัวให้โง่ตลอดเวลา เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เราอิ่มและรู้ว่าตัวเองฉลาด เราจะไม่มีทางพัฒนาตัวเอง สตีฟ จ็อบส์ 2. จงสนุกไปกับประสบการณ์ระหว่างทาง เพราะปลายทางอาจไม่ใช่ที่สุดของความสำเร็จ ทิม คุก 3. ความเสี่ยงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลย และไม่ยอมเสี่ยงอะไรเลยคือความล้มเหลว มาร์ค ซักเคอร์เบิร์ก 4. หากคุณเกิดมาพร้อมความจน นั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่ถ้าหากคุณตายเพราะความจน นั่นต่างหากคือความผิดพลาดของคุณ บิล เกตส์ 5. ภาวะผู้นำและการเรียนรู้เป็นสิ่งที่แยกออกจากกันไม่ได้ จอห์น เอฟ เคนเนดี 6. คุณต้องพบกับการแข่งขันทุกวัน และการแข่งขันนั้นคือการเอาชนะเป้าหมายที่ตัวเองตั้งไว้ ไมเคิล จอร์แดน 7. คุณต้องเชื่อมั่นในตัวเองก่อนทำความเข้าใจว่าปัญหาคืออะไร วูดดี้ ออเลน 8. ผู้คนยอมรับความเป็นผู้นำของคุณก็ต่อเมื่อคุณรู้จักยกย่องความสำเร็จของคนที่อยู่เบื้องหลัง และพร้อมรับผิดชอบต่อความผิดพลาดที่เกิดขึ้น เนลสัน แมนเดลา 9. คุณอาจแต่งตัวหรือทำอะไรตามคนส่วนใหญ่ในสังคม แต่คุณต้องไม่เปลี่ยนแปลงหลักการและความเชื่อของตัวคุณเอง โทมัส เจฟเฟอร์สัน 10. ถ้าคุณไม่อยากตายไปอย่างเปล่าประโยชน์และถูกหลงลืม จงทำสิ่งที่ควรค่าแก่การถูกบันทึก หรือบันทึกสิ่งที่ควรค่าแก่การจดจำ เบนจามิน แฟรงกลิน 11. ศิลปะการเป็นผู้นำไม่ได้อยู่ที่การพูดคำว่าใช่ แต่อยู่ที่การพูดคำว่าไม่ โทนี่ แบลร์ 12. ผมมักกังวลและหมกมุ่นอยู่กับงาน แต่ผมจะไม่ให้ความกังวลเข้ามาขัดขวางสิ่งที่ผมจะทำอย่างแน่นอน ทอม ฟอร์ด 13. คุณไม่สามารถสร้างองค์กรทางธุรกิจขึ้นมาได้ หากขาดบุคลากรที่มีทักษะและประสบการณ์มากกว่าตัวคุณเอง โฮเวิร์ด ชูลท์ 14. ถ้าทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคมาขวางกั้นคุณ ให้จำไว้ว่าขนาดเครื่องบินยังต้องบินต้านกระแสลมถึงจะขึ้นบินได้ เฮนรี่ ฟอร์ด 15. จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เพราะความรู้มีจำกัด แต่จินตนาการนั้นมีอยู่ทุกพื้นที่บนโลก อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ 16. สิ่งที่วิเศษสำหรับการเรียนรู้ คือไม่มีใครสามารถเอามันไปจากคุณได้ บีบีคิง 17. การเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ 1% และหยาดเหงื่ออีก 99% โทมัส อัลวา เอดิสัน 18. ถ้าคุณได้ยินเสียงในหัวว่าคุณวาดรูปไม่ได้ คุณก็วาดไม่ได้ วินเซนต์ แวนโกะ 19. จงมุ่งหน้าสู่ความฝันของคุณอย่างตั้งใจ จงใช้ชีวิตแบบที่จินตนาการฝันเอาไว้ เฮนรี่ เดวิด ทอโร 20. ความหวังที่ไม่มีความเพียรก็จะเป็นแค่ความสิ้นหวัง อองซานซูจี 21. ความสามารถที่เราไม่ได้ใช้เหมือนปากกาเคมีที่ลืมปิดฝา มันจะค่อยๆแห้งจนเขียนไม่ติด โน้ตอุดมแต้พานิช 22. ถ้าคุณวิ่ง คุณอาจจะมีโอกาส แต่ถ้าคุณไม่คิดจะวิ่ง คุณได้สูญเสียโอกาสไปแล้ว บารัก โอบามา 23. เงิน1,000 บาทถ้ามองว่าน้อย เราก็คิดว่าตัวเองยังจน แต่ถ้ารู้สึกว่ามากเราก็จะพอ เจษฎาพรผลดี 24. ฉันไม่เคยกลัว ฉันไม่เคยบ่น แม้ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่ที่สุดในชีวิต ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับฉัน ฉันจะดำเนินต่อไป โซเฟีย เวอร์การา